เราจะกินข้าวเหนียวนะคะ
มาสู่ช่องด่าน ครับ ไอครับ
ข้าวเหนียวเมื่อเช้านะคะ ก็รอ ต้มมะเขืออยู่
มี ข้าวเหนียวครับ
ค่ะ มีไข่ต้มครับ
ไข่ครับ
มีแจ่วบองครับ ม
กินีข้าวครับกินข้าวครับ
ข้าวเหนียว ขอบคุณนะครับขอบคุณค่านะคะไข่ว่ายนะคะ
นะครับทุกคนครับ
ไข่นี้ก็คือไข่ว่ายเนาะเราเอามาต้มกินกับข้าวกัน
ต้มไก่ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะผักก็เก็บมาจากสวน
นะครับคนครับ
ผักเก็บมาจากสวนเอาไฟหมดแล้ว
ต้มอะไร อะไรครับคนครับ
ไข่ก็ไข่ว่ายโอ้ยข้าวเหนียวก็ซื้อเอานะคะ ประหยัดดีนะคะ กินประมาณนี้
ครับ
ลุงไม่อยู่ลุงออกไปข้างนอก เงียบมากนะคะ เอาไปทำคอนเทนต์กัน ทำเถียงนาเป็นไหม ทำเถียงนาเป็นไหม
<laughs>
จ้างทำเถียงนาหน่อยที ทำเถียงนาให้เถียงหนึ่ง บ่าวนกทำเถียงนาเป็นไหม ไม่เป็นเหรอ ใครจะทำเถียงนาให้เนาะสักเถียงหนึ่ง ทำเถียงนาน้อยๆให้หน่อย
น่าจะเลยถึงอ่ะ
ได้อยู่ หลังรัด ทำเถียงนา คุยกับบ่าวนกนะครับกำลังคุยกับบ่าวนกสวัสดีครับบ่าวนกครับ
นะครับ โอ้โหใส่นอนแล้วคนครับ
บ่าวนกครับผม
นะครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวไปไหนนะ ยังจะวิ่งตามนั่นน่ะ แต่ตามรถปุ๊บมันมาเลยนั่นน่ะ
กินข้าวแล้วเหรอ
เนื้อ
ไป ไปเตางอย
ไอ้เลยไอ้เลย
ไปไหม
เปียว
นี่ไอ้
เปียวเอ้ยพามันขี่หลอกมึงก่อน
โอ้โหเอ้ครับ
โอ้ยบ่
เอา เดี๋ยวก็เอาใจลูกไปแน่
คนครับเอ้ครับ
มาลามากินข้าวต้มมาลูกมาเปียว
โหยังมาครับเอ้ครับ
หาพื้นต่อมัน เปรี้ยวเหงาครับ
โอ้โห
มาลูกมา
เอ้ครับ
เปรี้ยวมา เดี๋ยวต้มเจี้ยน
อันนั้น
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับไอ้ยูครับ
สวัสดีครับบ่าวนกบ่าวนก
เขาเรียก
บายสีจ้า
ทาสีสู่ขวัญได้ราศี ราศีสู่ขวัญ
<laughs> เป็นอะไรบ่าวนก
เออ
โอ
เรื่องเข้าใจ
้ อันนี้ที่ทำบวงสรวงจ้า
โอเค ได้ที่ได้
ทำไว้บวงสรวงไม่ใช่บายสีสู่ขวัญ พี่ไม่มีข่าวดีหรอกมีแต่บ่าวนกแหละมีข่าวดีแมนบอ
นั่น
<laughs> แมนบอบ่าวนก
ของ คนครับของ เทพคนอีสาน
ที่โลกร้างความหวังให้ว่า
ทำอย่างนี้ครับคนครับ นะครับ
คลิปหรืออะไรคลิปใช่ไหม
คลิป
มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหน
โอ้โห สองถึงครับคนครับไอทีครับ
บ่าวนกมาตรงนี้ให้
ไอที
FC ได้เห็นด้วยมา
ท่านครับ
ครับ ครับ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 
บ่าวนกนะอย่างเดียวเลยเลยไม่รู้ว่าอะไร
โอ้ชาแนลครับนะครับ
ป้าจูสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เอฟซีทั้ง10ท่านครับ
อะไรนะ บ่าวนกเขากำลังมีความรัก
ดันถึงอีสานครับคนครับ
ให้ดันพี่ถึง10,000 ซับวันนี้เลยบ่าวนก
อีกคน
นี่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ บ่าวนกไม่มีอะไรหรอกค่ะมีแต่อย่างเดียวนะคะ โอ้ย
เพลงคนอีสานครับทำอย่างนี้ครับคนครับเอาไอ้ก้อยครับ
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า
ครับไอ้ก้อยไอ้นาน ครับ
งานบวงสรวงจ้า
ครับ
งานบวงสรวงบ่าวนกสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเอ๊ะเฟื่องน่ะไม่รู้มันเป็นไรเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าตาเฟื่องน่ะมัน
โหทุกคนเดซีครับ
เหมือนมีอะไรอยู่ในตานะคะเราไม่ได้ซื้อน้ำยาล้างตามาไว้นะคะ
อันนี้ครับ สวยงามนะครับคนครับทีมที่สองครับ
ดัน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 
ครับ ครับ เนียงเอ้ย
แม่บ่าวนกแม่บ่าวนกไปไหนนะ
อะไร
ไปได้เหรอ
ครับ
ไปได้น้ำยาล้างตา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านปัจจุสวัสดีเช้าเช้าจ้าคุณเฟื่องขอบคุณค่ะคุณไรวินนะคะคุณยุพดีคุณธนสรสวัสดีนะคะ นี่นะคะ อ่ะนี่ให้ดูอ่ะ
ครับ สวยงามนะครับ
สวยงามมากสวยงามมาก
ทีมนี้คนอุริรันโอ้โหสุดยอดครับ นะครับ ทีมนี้ของคนอิรันสุดยอดครับ
นี่เห็นไหมก็ได้2 อันแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วเมื่อคืนก็ได้10
นะครับ
กว่าก้านแล้วนะคะเนาะ10 กว่าก้านแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวบายศรีนะคะนี่อันนี้เราแค่เอามาประกอบมาเย็บเป็นช่อๆก่อนนะคะนี่นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็เรียกว่าตัวแล้วก็เรียกว่าเป็นแม่เจ็ดนะคะอันนี้เราทำ1 2 3 4 5 6 7อันนี้เขาเรียกว่าแม่เจ็ดนะคะนี่นะคะ
โอ้นี่เลยทำนี่เลย
ใช่นี่อันนี้เขาเรียกว่านิ้วนะคะนิ้วอันนี้เขาเรียกว่าเสื้อ
ยัง เสื้อเสื้อ
เสื้อเวลาเรามาพันนี่ไงนี่ นี่แหละเขาเรียกว่าเสื้อ8 นาทียัง
ยัง
ของพี่8 นาทีแล้ว อันนี้ก็ <coughs> อ่ะถ่ายไป นี่อันนี้เราก็จะเริ่มต้นนะคะทำอันแรก
อีกอันหนึ่งครับคนครับ
ใช่นี่นะคะอ่ะ
อีกครั้งครับ
นี่นะคะ อันนี้อันแรกนะคะ เราก็ใช้ลวดเสียบไปเลย คือจริง ๆแล้วนะคะ เราไม่ต้องใช้ลวดก็ได้นะคะ FC แต่ว่าอันนี้มันเป็นงานที่ว่าเฟื่องต้องขนย้ายนะคะต้องขนย้าย
โอ้โห อะไรครับ
มันเลยเราต้องใช้ลวดเพื่อยึดนะคะไม่ให้หลุดนะคะ
อันนี้ครับอะไร
ไม่ให้หลุดนะคะเพราะฉะนั้น
ตัวนี้เขาเรียกอะไร
ดอกพุธค่ะ ดอกพุธ
พูดของปลอมครับ
นี่นะคะใช่นี่นะคะ
พูดของปลอมครับคนครับ
เราก็เสียบเข้าไปในนี้นะคะ
เอ๊ะ อีกเอ็นครับ
แม็กจ้ะ
ไปครับทำในนี้ครับ
พี่ซักผ้าอยู่แล้วนี่
ยึด ในนี้ครับ
เพิ่งซักผ้าอยู่นะ FC
คนครับ
ถ้าไม่ซักไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่เป็นไรนะมาตากแต่นี้แหละพึ่งลมเอาเนาะบ่าวต้นเนาะเขาบ่าวนกเนาะ
อาทิตย์แบบนั้นนะ
<laughs> เรียกผิดเรียกผิดเรียกผิดนี่นะคะ บ่าวนกแซวค่ะแซว
ใช่ครับ เอสอันแรกครับคนครับอันแรกครับ
นี่เราก็เริ่มนะคะ เริ่มอันแรกนะคะ ในการแล้วก่อนที่เราจะทำนะคะ เพื่อให้ระดับมันเท่ากันทุกตัวนะคะ เราก็จะ
โอ้โหตัวครับ
หรือทุกก้านทุกช่อนะคะ อันนี้เรียกได้หมดนะคะ เราต้องนำมาวัดนะคะนำมาวัดให้เท่ากันนะคะนำมาวัดให้เท่ากัน นี้เราก็ทำตัวที่สองนะคะ
โอ้โหอันที่สองครับต้องมัดเจ็ดครับ
มาแล้วก็วัดระดับนะคะวัดระดับนะคะ
ไปครับคนครับ
ก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำบายสีเท่าไหร่นะคะเนาะแต่ว่าเฟื่องก็
นะครับ
ทำก็คือก็ดู YouTube นั่นแหละนะคะคุณไดดี้สวยมากขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอจบคลิปไปนี้ครับคลิปนะครับ ไลค์แชร์อะไรนี้ครับครับคน
โอ้ทำไมพายุมันแรง
ครับ